สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กตานะคะ เพจแม่เจ้าค่ะ ว่าจะมาพูดหลายวันแล้วแหละ เกี่ยวกับเรื่องหนี้ ใครเป็นหนี้บ้าง แม่ค้าเนาะ แม่ค้าพ่อค้า ก็เป็นหนี้กันแหละ แต่ทีเนี้ย ถ้า ถ้ามันอะไรที่เราคาดหวังไว้แล้วมันไม่เป็นอย่างใจเรา เราจะทำยังไง อย่างเวลาถึงเวลากระชั้นชิดที่เจ้าหนี้มาทวงหนี้เราอะ <laughs> ใครเป็นบ้าง <laughs> คืออย่างนี้ ใครก็ไม่อยากเป็นหนี้อะเนาะ หนึ่ง แล้วก็ถ้าสมมติว่าพูดถึงว่าว่าเจ้าของหนี้ เขาก็ต้องอยากได้เงิน แล้วเราก็คงจะไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนเนาะ แม่ตุ๊กตาก็เหมือนกัน หนี้เยอะ ยอมรับหนี้เยอะ แล้วก็ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนด้วย เจ้าหนี้ทุกคน ไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อน ต้องการรับผิดชอบ แต่ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันไม่เป็นใจตามที่เราคาดหวังไว้ จะทำยังไง เอ่อ ก่อนอื่น ตอนที่เราไปยืมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนี้ที่เป็นตัวบุคคล หรือว่าเป็นสถาบันการเงินธนาคารต่างๆ ตอนที่เราไปเราได้เงินหนี้มา เราดีใจไหม ดีใจ เราได้เงินมาหมุน ขอบคุณ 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 ขอบคุณเขาที่เขาให้เงินเรามาหมุน ทำหนี้ แล้วเราเอามาประกอบธุรกิจ เอามาทำธุระ เอามาใช้ตามจุดประสงค์ที่เราได้มา แต่ถ้ามันไม่เป็นใจ ครบกำหนดแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาไปชำระได้ทันหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาติดต่อมาหรือเขามาทวงว่า พี่ตุ๊กตา ถึงเวลาต้องจ่ายแล้วนะ คุณตุ๊กตา ทำยังไง ถ้าเราไม่พร้อม คุย คุยกับเขาเพื่อหาทางแก้ไข หนึ่ง ตั้งสติก่อน อย่าเพิ่งมีอารมณ์ อารมณ์ อ่ะ เวลาคนมาทวงหนี้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เวลาที่เราไม่พร้อมที่ เวลาที่เราไม่พร้อมที่จะจ่าย เวลาที่เราไม่พร้อมที่จะจ่ายก็เกิดอารมณ์ ไม่เอ้ย กูไม่มี อารมณ์เสีย หงุดหงิด แต่ด้วยหน้าที่ของเขา เงินเขา เขาก็อยากได้คืน เนาะ ใช่ไหม ก็เหมือนเรา เราให้เงินใครไป บางทีเราเดือดร้อน เราต้องใช้ เราก็ต้องอยากได้คืน แต่ทีเนี้ย ในเมื่อเราไม่พร้อมจะจ่าย แต่เรา เราก็ไม่ได้ ไม่ได้โกง ไม่ได้หนี ทำอยู่ แต่มันยังหาไม่ได้ คุยกับเขา พี่อย่างนี้อย่างนี้อยู่นะ หาอยู่ ยังไม่มี ยังไม่ได้ แต่ไม่ใช่ก็จะบอกแค่ว่าไม่มี ไม่มี ไม่มี มันก็ไม่ใช่ เริ่มที่ใจเราก่อน คือ เอ่อ อันนี้จากตัวแม่ตุ๊กตานะ ขอบคุณ เอ่อ มัน มัน มันเป็น ทุกอย่างอ่ะ คุณ พ่อค้าแม่ค้าทุกอย่างมันเริ่มที่ใจเรานะ ของอย่างเงี้ยคือมันเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วเอา เอามาผนวกกันน่ะ เอามาผนวกกัน ไม่ว่าจะศาสนาไหน เชื้อชาติไหน คือเรื่องของการกระทำ เรื่องของการกระทำกรรม อะไรวะ เขาเรียก ถ้าวิทยาศาสตร์ก็คือ นิวตันน่ะ อะไรวะ ที่ ที่มันตัวเหวี่ยง เคยเห็นลูกตุ้มที่มันเหวี่ยงไหม หนึ่งมา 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 ไอ้ตัว ตัวเหวี่ยงลูกตุ้มที่มันกระทบกัน แล้วอีกตัวหนึ่งไป อีกตัวหนึ่งมา อีกตัวหนึ่งไป กระทบกัน เขาเรียกว่ากรรม เขาเรียกว่าหนึ่งแลกหนึ่ง ทุกอย่างมัน มันเป็นกรรม อ่ะ เริ่มจากใจ โอ้ พูดไปก็งง ขอโทษ ขอโทษ คือ ตอนเราไปเอาเงินเขา เราก็ดีใจ แต่ทีเนี้ยพอถึงครบกำหนดตามสัญญาที่เราต้องจ่าย เรารับผิดชอบนะ แม่ตุ๊กตาก็รับผิดชอบ ก็อยากให้ก็อยากจ่าย แต่บางทีคือมันไม่เป็นตามที่เราคาดหวัง เราหาไม่ได้ คุยกับเขา อย่าไปใช้อารมณ์ อย่าไปใช้ความรู้สึก อย่าไปโกรธ คืออย่า อย่าไปมีอารมณ์ว่า คือไม่พอใจอ่ะ ไม่พอใจ อารมณ์ไม่ดี จริงๆ คือลึกๆอ่ะ ไอ้คำว่าไม่พอใจคือ เราโกรธตัวเองนะ เราโกรธตัวเองที่เราทำไม่ได้ ที่เราทำตามสัญญาไม่ได้ แล้วเราก็ไม่มีความสุข พอเราไม่มีความสุข เราก็รู้สึกไม่ดี อารมณ์ไม่ดี ทีเนี้ย ย้อนมาถามตัวเองก่อน ในวันที่เขาให้เราอ่ะ เราก็มีความสุข เราก็อยากได้ ใช่ไหม ทีเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาต้องเอาคืน ยืมเขามา ขอบคุณก่อน แล้วคุยกับเขาตรงๆว่าทำอย่างนี้อยู่ หาอยู่ แต่มันยังไม่ได้พยายาม แล้วทีนี้ ปรับใจตั้งใจขึ้นใหม่ ปรับใจตั้งใจขึ้นใหม่ เอาใจให้มันดีๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ความรู้สึกสำคัญนะ อารมณ์สำคัญทุกอย่างมันเริ่มที่ มันเริ่มที่ข้างใน ข้างใน ข้างในออกจากข้างนอกจริงๆ แล้วใจเรา ใจเราอ่ะ มันใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธานจริงๆ เคยได้ยินไหมคะ จะเล่าให้ฟัง เป็นวิทยาทานเนาะ แม่ตุ๊กตานะ เคยโดนยึดบ้าน เคยโดนยึดบ้าน แม่ตุ๊กตาเนี่ย ซื้อบ้านเอื้ออาทรเนาะ ซื้อบ้านเอื้ออาทร แล้วทีนี้ช่วงนั้นก็เป็นแม่ค้ากำลังขายของหมุนเงินได้ มันจะมีช่วงหนึ่งช่วงปิดเทอมเนี้ย ที่เราขายของไม่ได้ เราไม่มีรายได้ รายได้น้อย หมุนเงินไม่ทัน ไปจ่ายค่าบ้านไม่ทัน ไปจ่ายค่าบ้านไม่ทัน แต่พอช่วงเปิดเทอมคือเราขายของได้ กำลังขายได้ เราก็รีบทยอยจ่าย ทยอยจ่าย แล้วทีนี้ อีกนิดเดียว ไม่เงินไม่ถึงพันเนี่ยคือเราไปทยอยตัดออกตัดออก ปรากฏว่า เราไม่เข้าใจระบบธนาคารตอนนั้นเราไม่ได้ศึกษาเราไม่ได้คุยกับเขาเราปิดประตูเราไม่เราเราไม่คุยก็คือด้วยอารมณ์ว่าเออเราใจไม่ดีแล้วอย่างก็คือ ที่สำคัญคือมันต้องคุยกันนะนะ คุยกันว่าเออคุยกันกับเจ้าหน้าที่ว่ามันเป็นยังไงยังไงยังไงก็คือคุยกันแหละ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราไม่เข้าใจเงินอีกนิดเดียวเราไปตัดไม่ทัน ปรากฏว่ามันครบกำหนดแล้วเขาแบบ เขามายึดคืนไปก่อน ยึดคืนแล้วเขามีหนังสือแจ้งมาให้เรา ขนของออกจากบ้านเลยนะคุณคิดดูบ้านที่เราส่งมา หามาส่งมาแล้วแล้วเขามีหนังสือบอกให้เราย้ายออก แม่ตุ๊กตาเสียศูนย์เลยนะวันนั้นคือแบบแทบจะล้มทั้งยืนน่ะ คุณนึกออกไหมคือเขามีหนังสือแจ้งแจ้งมาว่าบ้านคุณโดนยึดแล้วไปจ่ายธนาคาร ที่หน้าเคาน์เตอร์เขาบอกไม่ต้องจ่ายแล้ว ปิดบัญชีไปแล้ว แทบล้มทั้งยืนเลยนะ แล้วทีนี้ เข้าไปคุยกับเขาเข้าไปเจรจาว่าทำยังไง มันต้องมีทางออกแต่ อย่าใช้อารมณ์อย่าไปโวยวายอย่าไปตีโพยตีพายมีทางออกไหม สติเงียบแล้วอย่าใช้อารมณ์ไปคุยสุดท้ายแม่ตุ๊กตาไปคุยกับเขาก็เสียใจนะก็ไปคุยกับเขาแต่เขาก็มีทางออกให้เราว่าพี่ต้องมาเคลียร์อย่างนี้อย่างนี้นะพี่ต้องทำมาจ่ายทุกวันที่สิบห้านะพี่ต้องมาจ่ายให้ได้นะแล้วเราจะให้คืนอะไรประมาณเนี้ย ก็โอเค ตกลงถ้าเราจะเอาถ้าของสิ่งนั้นมันมีค่ากับเรามีคุณค่ากับเราแล้วเราจะเอาเอาตกลงทำ แล้วทีเนี้ยเรามีหน้าที่ยังไงทำให้ได้แต่อย่าทำแบบมีความทุกข์ วันนั้นคือแม่ตุ๊กตาไม่กินข้าวกินไม่ได้นอนไม่หลับถึงแม้ว่าเราจะคุยกับเขาได้แล้ว แต่ แม่ตุ๊กตาลุกขึ้นมาดูตลกสามช่า มานั่งกับลูก มานั่งอยู่กับลูกแล้วดูตลกสามช่า หัวเราะ หัวเราะแล้วใจเราเปลี่ยนแล้ว ใจเราเปลี่ยนใจเรามัน คือมันเปลี่ยนจากที่เศร้าอ่ะมามาตลกเนี่ยคือคือสิ่งที่แม่ตุ๊กตาจะบอกคือถ้าเว แล้วใจเรามันดีขึ้นไง พอใจเรามันดีขึ้นเราก็มีแรงมีกำลังที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป มองหน้าลูกแล้วไปต่อแล้วอารมณ์เราก็เออหัวเราะได้วะ ไปต่อแล้วก็ทำได้ แม่ตุ๊กตาจะบอกที่แม่ตุ๊กตาจะบอกก็คือว่า ถ้าเวลามีใครมาทวงหนี้แล้วใจเราไม่ดีแล้วใจเราไม่ดีให้ย้าย ย้ายย้ายอารมณ์ของเราไปดูตลกเลย อันนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์นะคุณคือความคิดของเราเนี่ยเป็นพลังงาน ส่งกระจายคลื่นออกไป ส่งกระจายคลื่นออกไป ถ้าเราเคยเห็นไหมพ่อค้าแม่ค้ารู้ดี ถ้าสมมุติวันแรกแหกหมานน่ะ ครั้งแรกอ่ะ คือเขาเรียกว่าอะไร ถ้าถ้าตอนเช้าตอนเช้าขายดี เราก็จะขายดีทั้งวัน ถ้าตอนเช้าเราอารมณ์ดี เราก็จะอารมณ์ดีทั้งวันทั้งวัน เริ่มต้นของวันใหม่ หรืออย่างสมมุติว่าเราเปิดร้านขายของ ถ้ามีใครมาเซ็น หรือว่าถ้ามีใครเอาแบงค์พันมาให้อย่างนี้ คุณก็จะเจอแต่แบงค์พันตลอด หรือว่าใครมาถามเซ็น ใครมาถามติดอะไรเรา หรือว่าตอนเช้าคนมาถามแล้วไม่ซื้อ วันนั้นทั้งวันก็จะเป็นอย่างนั้น นั่นแหละเขาเรียกว่าพลังงานส่งกระจายกระแสความคิดออกไป เขาก็ถึงบอกว่าเปิดร้านตอนเช้าให้อารมณ์ดีๆ ให้แหกหมาน ให้ไหว้พระตอนเช้า ให้ไหว้เจ้าที่ตอนเช้าใช่ไหม ใน ใน ในคนที่นับถือทางนี้นะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ คลื่นสมองที่มันส่งออกไป กระแสใจที่มันส่งออกไป มัน มันเป็นพลังงานที่มันส่งออกไป พลังงานด้านดีกระจายออกไป มันก็เจอแต่สิ่งดีๆ เอาง่ายๆ หลักการง่ายๆอ่ะ เบเบเลยอ่ะ นั่นแหละก็เหมือนกัน แม่ตุ๊กตาก็เลยจะบอกว่าถ้าเวลาที่เราแบบกุ้มใจ กุ้มใจหรือว่ามีคนมาทวงหนี้แล้วจิตเราตก เข้าไปดูตลกเลย มันจะปรับเราได้เร็วอ่ะ เข้าไปดูตลกก่อน ทำใจทำอารมณ์ให้ดีก่อน แล้ว แล้วข้างใน พอข้างในเราดีแล้วเราจะสร้าง สร้าง สร้างสภาวะ คือมันพูดยากอะเนาะ ความรู้สึกเรื่องใจเป็นเรื่องที่ยากที่สุด ดูตลกก่อน ดูตลก ดูตลก แล้วพอ พอเราตลก พอใจเราดี เรายกใจขึ้น ปัญหามันจะคลี่คลายออก ถ้าในใจของเราคิดดีอยู่แล้วว่า เออ หนึ่ง เราไม่ได้โกง สอง เราพยายามจะทำให้มันได้ ที่เราอารมณ์ไม่ดี รู้สึกไม่ดีนะ เวลาที่เขามาทวงมาถาม เพราะว่าเราทำตามที่สัญญาไม่ได้ เรารู้สึกไม่ดี จริงๆนะ ลึกๆข้างในบางที กระบวนความคิดของเราข้างในเรา เราจับไม่ทัน เราต้องการที่จะทำให้มันดี แต่มันพอดีมันมีปัญหา มันทำไม่ได้ ก็ตามนั้นแหละ เปลี่ยนอารมณ์ไปดูตลกก่อนก็ได้ ไปดูตลก เปลี่ยนอารมณ์ไปดูตลก ไปดูขำขันก่อน ให้มันสนุก ให้มันอารมณ์เราดีขึ้น แล้วตั้งใจใหม่ว่า เนี่ย กูจะเอาให้ได้ กูจะทำให้ได้ กูจะแก้ไข กูจะทำให้มันดีขึ้น แม่ตุ๊กตาก็เป็นเหมือนกัน เจ้าหนี้มาทวงมาถาม เนี่ย ยิ่งช่วงนี้พ้นโควิดไปแล้ว เริ่มมาแล้วนะ เจ้าหนี้ก็จะเข้าสู่สภาพปกติ เขาจะไม่ผ่อนปลน เขาจะไม่อะไรแล้วนะ ทีนี้เรา เราหาได้เราก็ต้องเริ่มทยอย ทยอยจ่าย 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 ทำให้ได้ สู้ๆ ตั้งใจให้ดี อย่าให้จิตใจมันตก อย่าให้ใจมันเฟล เอาง่ายๆอ่ะ หลักการไหมคะ ถ้าเริ่มต้นแหกหมานของวันนั้น เริ่มต้นแหกหมานของวันนั้นให้มันดี คุณก็จะดี ก็จะขายดีตั้งแต่เช้า ใช่ไหม พ่อค้าแม่ค้ารู้ดี ถ้าสมมติวันนั้นขายดีตั้งแต่เช้า วันนั้นก็คือแบบแหกหมานดีเหมือนเวลาที่ขายของได้เงินแบงค์ร้อยแบงค์พันมาแรก โอ้ย แหกหมาน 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 ประมาณนั้นเลยค่ะ ก็คืออารมณ์เราใส่ใจไป ให้มันดีในตอนแรก ถ้า ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ใจไม่ได้ดูตลกไปเลย ให้มันเปลี่ยนโฟล์ให้มันตลก ให้มันอารมณ์ดีไปเลย โอเคไหมคะ แม่ตุ๊กตาก็เป็นหนึ่งในแม่ค้าที่มีหนี้ มีเจ้าหนี้เยอะ แต่เราเราตั้งใจจริง เราไม่โกง เราจะทำดี แม่ตุ๊กตาก็เลยอยากออกมาแบ่งปัน อยาก อยากออกมาช่วยพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ภาระหนักอึ้งเนี่ยพ้นโควิดอ่ะ เจ้าหนี้จะเริ่มมาแล้วนะ ก็เป็นกำลังใจค่ะ สู้ๆ สู้ๆเนาะ สู้ๆ บ๊ายบายค่ะ